ไมค์ตัวนี้น่าจะเป็นไมค์งบ budget ที่ดีที่สุดที่ผมเคยจับมาเลยนะครับ ทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มาแบบเหลือๆ และดีไซน์หล่อๆแบบนี้ในราคาที่เราสามารถจับต้องได้ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับไมค์ maono PD100X นะครับ และเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ maono PD100X ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องกันครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวไมค์ PD100X ครับ แล้วก็จะมีฐานสำหรับยึดตัวไมค์ถ้าเราไม่ต้องการใช้กับขาตั้งไมค์แบบอื่น เราก็สามารถหมุนยึดกับฐานที่เขาให้มาได้เลยครับ สายที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นสาย USB-C to USB-C นะครับ แล้วก็จะมีหัวแปลงเป็น USB-A ให้ด้วยนะครับ สายตัวนี้จะยาวประมาณ 1 เมตร แล้วก็จะมีสกรูสำหรับใส่กับขาตั้งไมค์และสุดท้ายนะครับก็จะมีคู่มือบอกสเปค และวิธีการใช้งานต่างๆ ทั้งวิธีดาวน์โหลด Software และวิธีการเชื่อมต่อ ไมค์ตัวนี้นะครับจะเป็นไมค์ประเภท Dynamic นะครับและจะรับเสียงแบบ cardioid รับเสียงเฉพาะด้านหน้านะครับ ไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์แนวเน้นพูดใกล้ๆไมค์นะครับ body ของไมค์ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับรวมถึงขาตั้งฐานตั้งด้วย ฟองน้ำที่เขาให้มานะครับถือว่ากำลังดีครับไม่บางเกินและไม่หนาเกิน พอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มานะครับเรียกได้ว่าครบเลยทีเดียวนะครับมีทั้งพอร์ต USB-C ที่สามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ XLR สำหรับต่อเข้า interface หรือมิกเซอร์แล้วก็ช่องหูฟังสำหรับมอนิเตอร์เสียงครับหรือจะฟังเสียงจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับสำหรับ Frequency Response นะครับตัวนี้ให้มาคือ 40 Hz จนถึง 16 กิโลเฮิรตซ์นะครับและ Sample Rate นะครับเขาให้มาถึง 48 กิโลเฮิรตซ์24 บิตนะครับเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับสำหรับปุ่มการใช้งานต่างๆของตัวไมค์นะครับก็จะมีปุ่ม mute นะครับที่เป็นแบบสัมผัสสามารถเปิดปิดเสียงของไมค์ได้นะครับแล้วก็จะมี 2 in 1 button นะครับจะเป็น knob เอาไว้ปรับเสียงไมค์กับเสียงหูฟังครับวิธีการใช้งานของปุ่มนี้ก็คือกดลงไปเพื่อเลือกปรับนะครับถ้าแถบไฟเป็นสีขาวมันจะเป็นความดังของไมค์ครับเราก็สามารถหมุนปรับได้ ถ้าเรากดลงไปแล้วไฟมันเป็นสีน้ำเงินนะครับก็คือความดังของหูฟังแล้วก็สามารถหมุนปรับได้เหมือนกัน และปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มปรับไฟ RGB นะครับที่อยู่ตูดไมค์เราสามารถกดเพื่อปรับไฟได้นะครับจะเป็นการกดแล้วเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะครับจนปิดแล้วถ้ากดอีกทีก็จะเป็นการเปิดนะครับถ้าใครต้องการจะเอาไมค์ไปยึดกับขาตั้งนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้ถอดฐานอันเก่าออกนะครับแล้วก็นำสกรูที่เขาแถมให้นะครับขันเข้าไปกับขาตั้งหรือกับรูยึดของไมค์ก็ได้นะครับแล้วเราก็หมุนเข้ากับขาตั้งได้เลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งไมค์กับขาตั้งสำหรับลิงก์โหลด Software นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วเราก็มาดูวิธีการใช้งาน Software กันครับสำหรับวิธีการใช้งาน Software นะครับถ้าเราติดตั้ง Software เสร็จแล้วนะครับถ้าเราเข้าโปรแกรมมาหน้าแรกนะครับก็จะเจอไมค์ที่เราเสียบอยู่ณตอนนี้ก็คือ PD100X นะครับให้เราทำการคลิกเข้าไปพอเราเข้ามาโปรแกรมแล้วเราก็จะเจอเมนูด้านบนครับจะมี2เมนูก็คือ Standard กับ Advanced นะครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็น Advanced นะครับเดี๋ยวผมปรับไปเป็น Standard ให้ดูก่อน ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเสียงมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมปรับไป Advanced แล้วผมไปปรับ Equalizer ไว้นะครับอันนี้ผมจะพามาปรับในโหมด Standard นะครับโหมดนี้จะเป็นโหมดเน้นใช้งานง่ายนะครับเน้นคลิกอย่างเดียวในปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่ม Mute Lock นะครับก็คือป้องกันการนิ้วเผลอไปโดนปุ่มปิดไมค์นะครับในปุ่มที่2นะครับในปุ่มนี้ถ้าเราติ๊กไว้นะครับแล้วเรากดปุ่ม Mute นะครับดูนะครับ ไฟ RGB ด้านล่างก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ โดยปกติแล้วไฟมันจะไม่โดนปิดนะครับ เวลาเรา mute บางทีเราอาจจะเผลอนะครับ แบบกดปิดไปแล้วแล้วเราไม่ได้สังเกตแถบนี้ว่าเป็นสีแดงเราก็พูดไปนะครับ สรุปเอ้าเราปิดไมค์อยู่นะครับ ก็สามารถติ๊กได้นะครับ เวลาปิดไมค์ก็ไฟตรงนี้ก็จะปิดด้วย แล้วก็ตรงรูปไมค์ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดง gain เสียงไมค์ที่เราพูดนะครับ ถัดลงมาแถบนี้นะครับ ก็จะเป็น gain นะครับ สามารถปรับได้นะครับ คือความดังของไมค์นะครับ อยากให้ดังมากแค่ไหนแล้วก็ปรับได้ครับ อันนี้ผมปรับเต็ม100นะครับ เสียงก็จะดังแบบดังเลยนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ 80 ประมาณนี้ครับ ผมพูดห่างจากไมค์ประมาณ 3 นิ้ว ถัดลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ monitoring นะครับ ถ้าเราเปิดไว้แล้วเราเสียบหูฟังที่ตูดไมค์เราก็จะได้ยินเสียงตัวเองนะครับ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถปรับระดับเสียงหูฟังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโทนนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็น Original หรือ Natural หรือ Deep นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็น Deep ให้ดูนะครับ พอปรับ Deep มันก็จะมีความแบบมีเนื้อเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ Original ก็จะเป็นแบบเสียงพื้นๆไปเลยนะครับ เสียงแบบสดๆไม่ผ่านการปรับแต่งนะครับ ส่วน Natural ก็จะเป็นเสียงแบบธรรมชาติสำหรับ Legacy นะครับจะเป็นเสียงแบบอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับอะไรบ้าง ความรู้สึกส่วนตัวก็คือเสียงมันจะมีความแบบแน่นขึ้น และจะมีการตัด High Pass ตัด Low Pass นิดนึงนะครับ ถัดลงมาในแถบ RGB นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้จะปิดหรือเปิดไฟ RGB นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับแสงได้ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ 40 นะครับ แสงก็ยังแบบสว่างมากเลย เดี๋ยวผมลองปรับเต็ม100ให้ดูนะครับ โหเรียกได้ว่าจ้าเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ color selection นะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ จะเอาเป็นแบบไหน จะให้เป็นแบบค่อยๆ สว่าง ค่อยๆ มืด หรือว่าจะเอาเป็นแบบ static เปิดไว้ตลอดเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบแบบ RGB นะครับ ไฟมันสวยดี ทีนี้เราจะมาในโหมดของ Advanced นะครับ ในส่วนของ Advanced นะครับ ด้านบนก็จะเหมือนกันเลยกับฝั่ง Standard นะครับ ก็จะมี gain ของไมค์แล้วก็ระดับเสียงของหูฟังนะครับ แต่ที่แตกต่างเลยก็คือตรง EQ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นอันนี้จะเป็น low pass ส่วนอันนี้จะเป็น boost เสียงย่านกลางขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็จะเป็น low pass แล้วก็ boost เสียงย่านกลางนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้วิธีปรับตรง custom นะครับ แล้วก็เลือกมาตรง advanced แล้วผมกด enable นะครับ ส่วนตัวผมชอบประมาณนี้นะครับ ผมจะเซตประมาณนี้สำหรับไมค์ตัวนี้ที่มี Software และสามารถปรับ EQ ได้ใน Software แบบนี้ผมว่ามันดีมากๆเลยนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะมี limiter นะครับเพื่อป้องกันเสียงแตกหรือเสียงดังเกินนะครับคอมเพรสเซอร์ก็เหมือนกันนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ก็ป้องกันเสียงดังเกินนะครับ เวลาพูดดังๆเนี่ยเขาก็จะลดเสียงเราให้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไมค์ราคานี้มีฟังก์ชัน limiter กับ compressor และมี EQ ให้นะครับ และยังมีตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ เราสามารถติ๊กได้ ตอนนี้เสียง noise อาจจะยังไม่เยอะมาก ผมมี solution มา test ให้ดูนะครับ คือผมมีนี่ ผมมีพัดลม เวลาผมไลฟ์สดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเสียงแบบเสียงลม เสียงแอร์เข้าอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวเนี้ยมันมีลดเสียงรบกวนในตัวมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมนะครับ เปิดเบอร์สุดเลยนะที่ผมชอบปรับ ตอนนี้คือไม่มีผมไม่ได้เปิดตัดเสียงรบกวนไว้นะครับ ก็จะได้ยินว่าโอ้มันมีเสียงลมเข้านะครับ ทีนี้ผมจะเปิดตัดเสียงรบกวนนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ 40 เลยนะครับ นี่คือผมเปิดแล้วนะครับ เสียงลมคือหายไปเลยนะฮะ ในสำหรับ Software ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่มีให้เราเลือกปรับนะครับ แล้วก็ตรงมุมขวาบนนะครับจะเป็นรูปประแจนะครับ สามารถเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ไมค์ตัวนี้มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ สรุปนะครับ ไมค์ตัวนี้ถือว่าให้มาแบบเหลือๆเลยนะครับ และคุณภาพเสียงถ้าเทียบกับราคาผมว่าตัวนี้มันทำได้ค่อนข้างจะดีเลย ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ฝากกดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย